ซีดอฟไอคอนนะไหนวะ นี่ไง โอ้ย13,000มาเปิดมา13,000เลยวะ คาเรนซีดอฟใครซื้อได้ก็ซื้อนะครับ โคตรโกง พลังการยิง 117 นะ เริ่มต้นนะ ยิงไกล 117 นะครับ <laughs> เวลเต็มก็120แล้ว บวก1ก็เก่งละส่วนมากจะเป็นจุดเด่นในเรื่องของการยิงไกลนะครับ กับการ เป็น playmaker นะ เล่นง่าย CM ก็น่าจะเล่นได้นะ หรือเปล่าวะ การเข้าปะทะ 67 แต่ประกบตัว 95 เลยนะเข้าสกัด 100 นะครับ กาก้าเนี่ยสุดๆแล้วตอนเนี้ย เป็นทุกอย่าง เลี้ยงบอลเร็ว finish shot นะครับเอ้าไม่มี long shot เว้ย skill ส่งบอลนะครับ อ๋อ technical dribbler อ๋อนี่ไง skill เลี้ยงครบว่ะ 5 ดาวนะครับ โคตรพลิ้วเลย จุดเด่นในเป็นเรื่อง speed ต้นความเร็วจบสกอร์พลังการยิงนะ สุดๆแล้วกาก้า 18,000เลยครับเปิดมา เป็นปีโร่ที่เพิ่มพลังการยิงมาครับกับยิงไกลนะ ปัตติกวิเอร่า20,000แล้วโอ้โหแพงเหมือนนะเนี่ยปัตติกวิเอร่าครับ แข็งอะตัวนี้แข็ง โอ้ยคล่องตัวมา 99 เลยเว้ย ไอคอน นี่แหละครับ ปีไอคอนมันจะพิเศษตรงที่ว่ามันจะกลบจุดอ่อนปีที่ปีธรรมดาที่เขาแบบ ทำออกมานะ โรนัลด์คูมันคนตั้งรับ 3 คนไม่เยอะนะ นี่ก็บอกเลยว่าส่วนสูงไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะ 181 จุดเด่นเรื่องของพลังการยิงแล้วก็ยิงไกลนะครับ เร็วไม่มาก เน้นแบบเรื่องของการเปิดบอลส่งไกลลูกนิ่งอะไรพวกนี้นะครับ ผมแลกสัก 5,000 แล้วกันนะ เพราะว่าตามโควต้าแล้วเนี่ย เห็นว่า 5,000 ได้กล่อง Elite Box นะครับ 5,000 นี่ 500,000 cash นะครับผมอ๋อแล้วก็อย่าลืมครับ ตรงนี้มันมีกล่องนะครับผมคูปองภาษีลดภาษีทุกคลาส 30% นะครับผมจะซื้อไว้แล้วกันนะ เพราะว่ามันซื้อได้แค่ 1 ครั้งแล้วก็ตรงนี้อีก 1 ครั้งเป็น20% นะครับ โอเค ซื้อไว้แล้วกัน อาจจะได้ตัวแพงๆอาจจะได้ตัวแพงๆก็ได้ใครจะไปรู้นะครับ รับรางวัลกันก่อนเลยรับทั้งหมด นี่ครับ รางวัลทั้งหมดนะครับ อันนี้คือ 5,000 บาทนะครับ ครึ่งหมื่นเลยนะ พร้อมแล้วก็ลุยเลยแล้วกันนะ นี่ของรางวัลมันต่างกันนะกูขอละไป มาลูกบอลทองว่ะนึกว่าจะมีเอฟเฟกต์อะไรมันไม่มีนี่หว่าโอเคมา โอ้โหได้ทีละครั้ง อ๋อนี่ไง5บอลอ๋อ5บอลโอเค มาแล้วครับผมต่อไปครับอ๋อถ้าเกิดว่าเปิดได้แจ็คพอตมันก็จะเลื่อนเลเวลเลย คุ้นๆนะกิจกรรมแบบนี้ <laughs> มันคุ้นๆนะ มาแล้วครับเลื่อนเลเวลโอเค เอามากูนี่ตรงกลางเลย50อันนี้เราอยู่เลเวล3แล้วนะครับ ได้เอ้าเอ้ยฟุกว่ะ เอ้า เลเวล4เข้าไปแล้วเราได้อะไรในเลเวล4 1,000 M นะ6บอลถึงจะเลื่อนเลเวลไป6บอล โอ้เหลือ4มาแล้ว1ซ้าย บวก3ถึงบวก5ว่ะอารมณ์เอ้ยมาอีกโอเค ก็ไม่ได้ออกยากนี่ว่ะแต่มันใช้เยอะว่ะ มันช้าเยอะนิดนึงว่ะนี่ไงไม่มาเลย 200M ออกรัวๆและจังหวะนี้ 1,000M มาขวาล่าง เฮ้ยยากอยู่ <laughs> ยากอยู่เนี่ย 5,000 มันจะหมดไหมเนี่ย300 เหรียญ ไป มาว่ะเฮ้ยตังค์เยอะเหมือนกันนะ กิจกรรมนี้โอ้โห พูดถึงก็ได้ตังค์เลย เฮ้ยขอบอลหน่อย บอล เฮ้ยบอลหาย2บอลเฮ้ย2บอล2บอลเฮ้ย ไป นี่ไงสูตร refresh มาดิ50เปิดยังไงให้ได้ไอคอนวะ บอลขอบอลเอ้ย 1,000 มา2รอบว่ะ เฮ้ย บอล บอลทองโอ้โหเหลือ40กดทีละ10แล้วกันนะ <laughs> มันเริ่มลงเรื่อยๆนะ เฮ้ยบอล เฮ้ย ไม่ได้ว่ะ นะกลมๆมากลมๆ กลมๆมา ทีละ2เหรียญแล้วกันอ่ะของดีละ200มา200 100 100 100 100โลกอ่ะโอ้โหได้2เรือว่ะ2นะ2เรือนี่รู้ฮะนี่เด็กวันนะนี่คนสองนะเรือไม่โหไม่มาเลยบอลบอลถูกบอลไปไหนบอลมาบอลมาโอ้โห มาแล้ว มาแล้วเว้ย 1,000M นี่ เลเวล5อ่ะรับข้างล่างก่อน เลเวล4เมื่อกี้เนี่ยเติม1,000เนี่ยเหลืออยู่13เหรียญถึงจะได้1บอล นะครับเลเวล5 7บอล 7,000 หรือเปล่าครับ7บอลเนี่ย ถึงจะได้เนี่ย7ต้องเติม 7,000 หรือเปล่าครับ หรือว่ามันได้ยากอยู่แล้วเราพอจะสัมผัสได้แล้วแหละว่าวันนี้ไม่น่าจะได้เปิดไอคอนอย่างแน่นอนนะครับเอ้ามา1บอล เฮ้ยมา1บอลแผ่นป้ายไหนดีครับทุกคนเรามีสิทธิ์แค่1ครั้งผมว่ากลางนะผมเชื่อพวกคุณเลือกมาให้ผม พร้อมแล้วไป โอ้คัดนักเตะ50นะครับ6ป้ายนะครับเอาไว้วันหลังแล้วกันมาเปิดเงินกันก่อนดีกว่านะครับวันนี้เราเติมไปเท่าไหร่นะ5 6,000 6,000 6,000โดยประมาณไม่ได้เปิด การ์ดไอคอนและก็ไม่ได้เฉียดแม้แต่เงาไอคอนเลยทีเดียวเชียวนะครับตัวที่ผมอยากได้นี่ก็มันก็คงจะหาซื้อยากนิดนึงในช่วงนี้ แต่คิดว่าไม่นานเดี๋ยวราคาก็ลง20,000ไปแล้วว่าเงินน่ะอุ้ยดุอยู่นะกิจกรรมเนี้ย เติมครั้งแรก 6,000 ได้ 20,000M นี่เฮ้ยอันซูฟาติหน้าเหมือนแล้วอันซูฟาติหน้าเขาเหมือนแล้วผมเพิ่งเห็นเขาปรับหน้าอันซู เสียดายบวก8ว่ะผมตีบวก9แตกผมรักฟีฟ่าอะไรสี่วะเขาเปลี่ยนให้ผมแล้ววะหรือว่าเขาไปเห็นคลิปผมวะเขาเลยปรับให้วะ ไปครับ4ใบแรกของบวก5 BOE เบลเยียมกองกลาง โอ้บวก5ครับแม่ เตเลมันเตเลมองนะจะได้ VTR บวก5แจ่มๆก็ยากแต่ว่ามาแล้วจังหวะนี้เบอร์8อังกฤษกองกลางหรือเปล่าเอ้ยปีขวาวะ เจมมิลเนอร์นะครับ ดีหรือเปล่าวะ 2,000 ก็น่าจะดีนะ 2,000 นะ เน็ตเวทนึกว่าจะแพงไม่แพงนี่หว่าอองโตนี่ มาเซียลนะฮะ300 ล้านมากับลูกากู เฮ้ย ฝรั่งเศสบอกมาบวก5บวก5เกือบรวยแล้วกู เกือบแล้ว อีกแค่นิดเดียวเท่านั้นน่ะ โกล โอ้ เกลเลอร์นาบาส stat 100ครับมา96ครับรุ่นเป็น VTR แล้วกันโอ้ BOE ว่ะ กองหลัง โอ้ซูเล่ครับอุ้ย 1,300 อุ้ยแพงอยู่ อิบาอิบาอิบามาอิบามา อิบามาลูนี่มา โมดิชิลูไป ขอเลย บวก5วิ่งมาเบอร์15ว่ะ เฮ้ย โอ้โหมิลเลม เปียนิช เหมือนจะมีแล้วนะ มันย้ายทีมหรือยังยังไม่ย้ายนะครับ อัปเดตครั้งนี้ยังอยู่ที่ยูเวนตุสอยู่นะ ประมาณนี้แหละพร้อมแล้วก็ไปสลาตันอิบราวิ่งมา เบอร์4ว่ะ ดาวิดหลุยโอ้โห กูน่าเจ้ามันออกโอ้ย 3,000 เลยเหรอเฮ้ย โอเคโอเคได้อยู่ 3,000 เหรอก็โอเคก็ได้อยู่ดูท่าแล้วก็น่าจะเจ๊งนะครับทุกคนวันนี้เดี๋ยวขอเปิดเป็นการ์ดนี้เลยแล้วกันกล่องมีไอคอน2ใบครับ TC COC TT GR เดี๋ยวเปิดได้การ์ดบวก8มาก็ต้องมานั่งคัดกันอีกนะครับผม มาว่ะ TC ไอคอนฮึบ NHD ครับทุกคน ปวดหัวเลยวะ แม่งกากสุดอะ ผมว่ามันลุ้นยากอยู่อะ ปีกงปีเก้เนี่ยขายออกอยู่ปีเก้เนี่ยถ้าเปิดได้เนี่ยขอสักตัวนะ top 10เนี่ยพร้อมแล้วก็ไป ยังไง NHD วิ่งมาฮึบ สเปน จอร์ดี้เอามา ดีใจทำเฮียอะไรครับ ดีใจเพราะเป็นบาซ่าไง ยังไม่มีอาบาพอดีเลยนะครับ FP 12ดีปะเนี่ยกู FP 12เลย ตอนนี้ใช้เป็นฟีโป้ stat 108นะฮะ โคตรเยอะ FP 13ไม่คุ้ม FP สุดๆแต่ก็เป็นสำรองได้อยู่ รูปร่างหนานะปีนี้เปิดบอล100เดียว แข็งก็ไม่แข็ง ได้เรื่องวิ่งเร็วอย่างเดียวครับ ไม่ค่อย work เท่าไหร่แต่ก็บาร์เซโลนาเว้ย บาร์เซโลนา full team นะครับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน ประมาณนี้ จบนะจบนะ NHD ยังดีได้บาซ่า